แหวนใส่ตกจากลงจากที่นอนนะ
ฮะ
แหวนใส่นิ้วมือของมือ
ตกเมื่อไหร่
ตกอะไรไม่รู้
เจอยัง เจอยัง
ไหนอยู่นะเดี๋ยวเช็คแถวในห้องนอนนะ ตก
ไม่หาเจอยัง
ยัง นอนนอนที่นอน
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ คุณตามาทานข้าวกลางวันนะคะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณที่เข้ามาร่วมชมและให้กำลังใจคุณตานะคะ สวัสดีค่ะ คุณตามาแล้ว คุณตามาแล้ว
นอนนั้นหนาวสั่น
ไม่แหวนแหวนหลุดแล้วเจอยังอ่ะ
ยัง อยู่
มันหลุดไปยังไงอ่ะ
อยู่ที่ไหน ไอ้ถุงมือเนี่ย
สวัสดีค่ะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณนะคะ ที่เข้ามาร่วมชมและให้กำลังใจคุณตานะคะ สวัสดีค่ะ ขอให้ทุกท่านมีความสุขความเจริญ เฮงๆรวยๆ ถูกหวยถูกลอตเตอรี่กันนะคะ การงานเจริญก้าวหน้าค้าขายเจริญรุ่งเรืองเงินทองไหลมาเทมา สุขภาพแข็งแรงนะคะ สวัสดีค่ะ ก็พ่อผอมลงไง ก็เลยแหวนมันก็หลวม แล้วพ่อเห็นพ่อถอดเข้าถอดออกถุงมือก็เลยติดถุงมือไว้เปล่า ถอดในในห้องนอนใช่ป่ะ ฮะ ถอดตรงไหน
อืม อืม
เมื่อคืน อ่ะ
หาทั้งวันน่ะ
กลางวันเนี่ยเหรอ
อืมถุงมือ
ถอดข้างนอกหรือถอดตรงนี้ เอ๊ะถอด ถอดตรงไหนอะ ถอดถุงมือตรงไหนอะ
เออที่นอน
ถอดถุงมือในห้องอ๋อ
อืม อืม
สวัสดีค่ะ ขอบคุณนะคะ ที่เข้ามาให้กำลังใจคุณตานะคะ <coughs> ขอบคุณหนึ่งร้อยสามสิบเก้าไลค์นะคะ ขอบคุณมากค่ะ ขอให้ทุกท่านมีความสุขความเจริญ เฮงๆรวยๆ ถูกหวยถูกลอตเตอรี่ การงานเจริญก้าวหน้า ค้าขายเจริญรุ่งเรืองนะคะ เงินทองไหลมาเทมา สุขภาพแข็งแรงทุกท่านเลยนะคะ ขอบคุณค่ะที่เข้ามาร่วม ให้กำลังใจคุณตานะคะ ขอบคุณค่ะ คุณตามากินข้าวแล้วค่ะ ข้าวเยอะไปไหม ถ้าเยอะก็เอาออก เยอะไหม เยอะไหม ถ้าเยอะก็ออก หรือว่าไม่เยอะ หรือว่า
ออกออกแล้วเนาะ
<laughs>
อืม
ใส่นี่ สวัสดีค่ะ คุณตาเพิ่งมาทานข้าวนะคะ ขอบคุณหนึ่งร้อยสามสิบเก้าไลค์นะคะ ขอบคุณมากค่ะ คุณตากำลังจะคลุกข้าวกับไข่ตุ๋นนะคะ อุ๊ย ตอนนี้กำลังจะตักไข่ตุ๋นแล้วค่ะ <laughs> สวัสดีค่ะ ขอบคุณนะคะที่มาเป็นกำลังใจให้คุณตาจะได้ทานข้าวหมดชามนะคะ คุณตาทานข้าวเยอะๆนะคะ <laughs> สวัสดีค่ะ ขอให้ทุกท่านที่เข้ามามีความเจริญเจริญนะคะ มีความสุขความเจริญทุกท่านเลยค่ะ ถูกหวยถูกลอตเตอรี่การงานเจริญก้าวหน้าค้าขายเจริญรุ่งเรืองเงินทองไหลมาเทมานะคะ สุขภาพแข็งแรงทุกท่านเลยนะคะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณที่กดไลค์ให้นะคะ ขอบคุณที่กดไลค์กดแชร์ให้นะคะ ขอบคุณมากค่ะ มาร่วมให้กำลังใจคุณตานะคะ คุณตากำลังกินข้าวกลางวันค่ะ ทุกท่านทานข้าวกลางวันกันหรือยังคะ คุณตากำลังคลุกข้าวกับไข่ตุ๋นนะคะ